สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ภูกระดึงขาตึงเจอทาก EP 2 ครับ
ตอนนี้ไม่ได้
ต่อไป แน่
หลังจากที่เรามาถึง ภูกระดึง เราก็เอารถไปจอด แล้วเตรียมสัมภาระ
พอแล้ว โอเคพอแล้ว
ที่เดินทางขึ้นภูกระดึง
บรรยากาศ
พอมาถึงจุดฝากของก็พบว่า ลูกหาบหมดเสียแล้ว เราก็เลยได้ แบกของขึ้นเองครับ เส้นทางที่ขึ้นมา ก็ตามภาพเลยทุลักทุเลเพราะว่า เป็นปลายฝนต้นหนาว วันก่อนที่เราจะมา เดินขึ้นภูกระดึงในครั้งนี้ ฝนก็ได้ตกลงมาทำให้พื้น ดิน มีสภาพ อย่างที่เห็นนั่นแหละครับ ทุลักทุเลกันเลยรอบนี้
พี่ไก่ อีก3 กิโลถึงหลังแป คนเยอะมาก
เราแวะพักกันอยู่ หลายรอบ เพราะว่าเส้นทางนั้นเป็นทางชันขึ้นเขา ไม่ง่ายเหมือนกับ เดินทางราบเลย เราเก็บบรรยากาศ ระหว่างทาง ทั้งสองข้างทางไปด้วยกัน และ เติมพลัง ด้วยข้าว แล้วก็ น้ำแข็งใสสไตล์ภูกระดึง ในที่สุดเราก็มาถึง หลังแปแล้ว เย้ แต่นี่ก็ไม่ใช่จุดสิ้นสุดของการเดินทางบนภูกระดึง แต่มันคือจุดเริ่มต้น การเดินทาง
คนใจบาปฆ่าทากเป็น
ใน EP ถัดไปเราจะมาเดินทางกันต่อ
อีก เพิ่งมาได้ประมาณ200แล้วน่าจะอยู่ตรงนี้แหละ
ก็ต้องไปถ้ำใหญ่เหรอคะทีนี้
ถ้ำใหญ่ถ้ำใหญ่แล้วก็ไป
ฝากติดตามการเดินทางของพวกเราด้วยนะครับ
ต่อไป ตอนนี้เรากำลังเดินกลับไปที่ลานกางเต็นท์นะคะ ตาม